ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจ้าเวหาชาแนล สำหรับวันนี้เรามีเรื่องราวเกี่ยวกับ ผู้หญิงสักยันต์ได้หรือไม่ มาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมและรับฟังกัน เรื่องสักยันต์นี้หากเมื่อพูดถึงกันโดยส่วนใหญ่แล้ว เราจะนึกกันว่าเป็นเรื่องของเหล่าบุรุษชายชาตรีทั้งหลาย เนื่องด้วยเกี่ยวข้องกับเวทมนต์ พระคาถา การรณรงค์สงครามกันเสียส่วนมาก ผู้หญิงไม่ใคร่จะได้สัมผัสกับเรื่องพวกนี้เท่าใดนัก เพราะถูกปลูกฝังมาให้เป็นกุลสตรี ศรีบ้านศรีเรือน เพื่อที่จะแต่งงานมีสามีออกเหย้าออกเรือน มีทายาทสืบต่อวงตระกูล เหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ปลูกฝังและบ่มเพาะกันมาเนิ่นนาน ว่าผู้หญิงไม่ควรจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องสักยันต์ ไม่ใช่เพื่อเป็นการกีดกันหรือห้ามปรามแต่อย่างใด เพียงแต่เรื่องเหล่านี้นั้นไม่ใช่หน้าที่ของเหล่าผู้หญิง เพราะหน้าที่ของผู้หญิงที่ต้องทำนั้นมากมายนักเกี่ยวกับการบ้านการเรือน จึงไม่มีความจำเป็นต้องยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสักเลขสักยันต์นี้แต่อย่างใด คำถามที่ว่าผู้หญิงสักยันต์ได้หรือไม่ ในที่นี้ตอบเลยว่า สามารถทำได้ เพราะในการสักยันต์นั้น โบราณอาจารย์ท่านก็มิได้ออกกฎห้ามปรามว่า ห้ามสตรีเพศสักยันต์แต่อย่างใด ที่หลายคนคิดว่าเป็นเฉพาะเรื่องของบุรุษนั้น ก็เพราะวิชาการสักยันต์คาถาอาคมส่วนใหญ่นั้น ในสมัยก่อนจนถึงสมัยปัจจุบัน ผู้ที่ร่ำเรียนหรือสักยันต์นั้นต้องไปทำที่วัด และผู้ที่ดำเนินการเหล่านั้นก็คือพระภิกษุสงฆ์ ด้วยเหตุนี้เองจึงเป็นการที่ไม่สะดวก หากผู้หญิงจะไปกระทำการเหล่านั้นในวัด เพราะบริบทหลายอย่างสงวนไว้เฉพาะบุรุษเท่านั้น แต่ปัจจุบันนอกจากที่วัดแล้ว ยังมีสำนักอาจารย์ที่เป็นฆราวาสมากขึ้น และบริบทในสังคมก็เปลี่ยนไป ทำให้ผู้หญิงนั้นหันมาสักยันต์กันมากขึ้น เรื่องนี้จึงค่อยๆเป็นที่ยอมรับกันมากขึ้น มองเป็นเรื่องปกติที่ผู้หญิงจะสักยันต์ เพราะปัจจุบันนี้สังคมเปิดกว้างมากขึ้น และครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่ได้มีข้อห้ามไม่ให้ผู้หญิงนั้นสักยันต์ เพราะการสักยันต์นั้นจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับตัวบุคคลที่สัก ในบางครั้งต่อให้เป็นบุรุษชายชาตรีสักไป แล้วไปทำเรื่องไม่ดีเป็นที่เสื่อมเสียก็มี ฉะนั้นการที่จะสักยันต์นั้นไม่ได้มีการแบ่งเพศ ใครก็สามารถสักได้ สิ่งสำคัญหลังการสักยันต์นี่ต่างหากที่สำคัญ เพราะสักไปแล้วจะต้องมีสัจจะกับครูบาอาจารย์ที่ท่านได้สักให้ เรื่องข้อห้ามต่างๆที่ไม่ให้กระทำเมื่อสักไปแล้ว สิ่งนี้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลทั้งสิ้น เราจึงสบายใจได้เลยว่า ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพศไหนๆก็สักยันต์ได้ หากแต่เมื่อสักไปแล้ว เราจะปฏิบัติตามสัจจะที่ให้ไว้กับครูบาอาจารย์ได้หรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่สำคัญกว่าเพศว่าเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าเพศไหนจะดีหรือชั่ว อยู่ที่จิตสำนึก ดังนั้นจะเป็นเพศไหนก็สามารถสักยันต์ได้ ถ้าชื่นชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆจากเรา